ไอ้คุณลุง ผมมาแล้ว วิ่งหนีไปไหน เออเป็นลม เนอะ มานี่มา เอ้ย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 สมชายไหนมานี่ สมชายมานี่ก็เราดีกว่าสมชาย เออ สมชายมาก็เรามาเออเออ โอ้ทำไมลิ้นมันห้อยได้ยาวจังวะ เออสมชายมานี่ มานี่สมชาย เออ เออประท้วงอะไรกันฮัลโหล ฮัลโหลนายเป็นไรกันนะเพื่อน สมชายโอ้สมชายฝาแฝด สมชายฝาแฝดเออ สมชายนายมากับเราดีกว่า ปลอดภัยแน่นอนเออ เอ้ยใครประท้วงสมชายเดี๋ยวตบให้เอ้ย เออ เย้เย้เย้ เออ เออสมหญิง มานี่เออเอ้ย เออเป็นผู้ชายแต่ชื่อ เป็นผู้ชายแต่ชื่อสมหญิงเย้เย้ อืม มา โชคดีนะสมชายเออ เออ เออ เออเชิบ ว้า ไมเคิลเบย์ โอ้ โอ้สมหญิงเป็นโกไลเดอร์เอื้อ ว่ายน้ำกันตูม เออ แบบโอ้ท่าว่ายน้ำ เออเอ้ยสมชาย มานี่มาโอ้ เย้ เย้เออ เย้ ตูม เอ้มาแล้วเออ โอ้เป็นลม เดินผ่านไปอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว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  เออ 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 เป็นไรฮะอู้ลอยไปนู่นเลย โอ้ อะโอ้โหดูท่ามานี่มา เอาเป็นไร เออเออโมโหแล้วเอออ่ะ อ่ะพังหมด คุณพี่ครับคุณพี่ตกงานเหรอครับพี่ อ้าวอ้าว เป็นไรฮะเป็นไรมานี่เลย อ่ะ เย้เย้ เย้ เออ อ้าว อ้าว เออ เออเออ หยุดวิ่งทำไม อะหยุดวิ่งทำไม โอ้โอ้ กูเล่นในนี้แล้วกูเข้าใจชีวิตแพะขึ้นไหมเนี่ย มึงเป็นไร ฮะเป็นไร เออ โอ้ ไปทำไมเนี่ยลงไปทำไม
Standard goat.
เย่ ผมคำที่ตบมือให้เออเออ สั่นเหมือนเจ้าเข้าเลย โอ้คันตูดเหรอครับคันตูดเหรอ อ่ะ อ่ะมานี่ มานี่ เสียมารยาทมา ขอให้โชคดี โอ้โห อ๋อเขาอำลาอะไรให้คุณสมชายตรงนู้นนะฮะ อ่าอ่า เป็นไรเนี่ยเป็นไรกันหมดในเมืองเนี้ย อะรถนะโอ้ อืม เฮ้ยสวนสนุกความฝันในวัยเด็ก ซื้อบัตรหน่อยครับ ทำไมไม่ซื้อนะฮะ มึงซื้อบัตรกันตี สมหญิง เล่นเครื่องเล่นกันสมหญิงเออ เย่ สมหญิงไปกันเถอะอ้าวสมหญิงไปไหน เย่เออเออบิน โอ้ย นี่มัน เทพเจ้าแห่งแพะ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  แพะเออ ไปเที่ยวทะเลกันเถอะ เฮ้ย ไปเที่ยวทะเลกัน เออ เออ เมื่อกี้แหลก เออ เออ กูไม่ไปท่านี้ เอ้ย ชิบหายแล้วคนขับไม่มี กูไปไหนวะเนี่ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย โคตรไวเลย เออ เออ What the เขาต้องการจะมาส่งเราที่เกาะนี้ใช่ไหม เฮ้ย เห็ดหัวโต เฮ้ย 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 หัวมันโตหรือตัวกูเล็กลง เฮ้ย เห็ดหัวโต แดกแม่ง แดกแม่ง โอ้โห เห็ดหัวโต เห็ดหัวโต เออ เห็ดหัวโต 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 แดกไม่ได้ เกมนี้ไม่ช่วยกูเข้าใจความเป็นแพะขึ้นไหมเนี่ย